มือนพาตัวละครม่อนสามกลับมาอีกครั้งให้เราแบบเฮ้ยเราคิดถึงอะหวนกลับมาให้เราคิดถึงสวิตเซอร์แลนด์
เออ เฮ้ย อืม
You make my heart so high.
อะไรอะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบเจอกับพวกเราอีกแล้วนะคะ กับช่อง Cotton
แอนซันชายค่ะ
ห่างหายกันไปนานมากๆเลยนะคะ
มากเลยค่ะ มากหลายเดือนเลยแหละ
คิดถึงกันไหมคะทุกคน
ก่อนอื่นเลยนะคะ ต้องขออภัย FC แล้วก็ พี่ๆนะคะ ที่เรียกร้องกันให้ React
ใช่ค่ะ ก็ติดภารกิจหลายอย่างนะคะ ก็เลย ล่าช้าแล้วก็ ยังไม่ได้ทำคลิปใหม่ๆออกมานะคะ ตอนนี้ก็กลับมาแล้วนะคะกับการ
ใช่ค่ะ
reaction นะคะ MV เพลง No More Blue นะคะ ที่เราลองขอกันมาตั้งแต่เพลงตั้งแต่ MV เพลง Marry Me นั่นเองนะคะ ตอนนี้ก็มีแล้ว ตื่นเต้น
ตื่นเต้นนะคะ เพราะว่า เกือบปีแล้วนะคะ เพลงนี้เคย
ใช่ค่ะ
ใช่ตอนจบละครซีรีส์ตั้งแต่ปีที่แล้วเดือนไม่ใช่ปีที่แล้วสิ เดือนกุมภาซึ่งก็นานมาแล้วนะคะที่เรียกร้อง
นานแล้วค่ะ
เขาเห็นเขาบอกว่าทางค่ายนะคะ เขาไปถ่ายที่ต่างประเทศด้วย
ใช่ จากประเทศอะไรนั้นก็
อันนี้พวกเรายังไม่ได้ดูนะคะ
มาดูกันเลย มาดูกันเลยค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ไทยไหมรู้ไม่ได้อยู่ไทยใช่ไหม สวิตปะ สวิตเซอร์แลนด์ เกาหลีปะ feel เกาหลีไง
ใส่เสื้ออันนี้ด้วย
I still wonder if this is a dream that someone like you will stand here with me. Look into your eyes, I still get butterflies. Oh my, it's like a dream.
สวย
I'm not perfect,
แสงสวยมาก
but somehow it's you who still love me. And yes, it is true.
โทนแบบ กล้องฟิล์ม
You make my heart flows
อะไรอะ
เนาะ
more than you ever know. Angel is right here this low.
ดูแลกัน เหมือนเดิม
เกมขีดเหมือนเดิมเลย
So I wanna hold you tight and tell you that I,
เป็นการถ่ายแบบเรียวๆเนาะ
ooh, honey, I'll be You by your side, forever be mine. You are the brightest star in the sky.
มา feel แบบรีวิว
Whatever you do, I'm always here for you.
เขียนอะไรอ่ะ
Ooh.
อวยพรให้กันปะ
There will be no more blues, 'cause you fulfilled my life.
ญี่ปุ่นใช่ไหม
Ooh, ooh, ooh.
น้องหมาน่ารัก
Ooh, ooh, ooh.
แล้วคือทำพี่ฟีน
You fulfill my
ถ่ายเบสหนูชอบ
อันนี้คือ
life.
หมา
ถ่ายเรียวๆเนี่ยเหมือนกล้องโทรศัพท์
Ooh, ooh, ooh.
ถ่ายเร็วมาก
Ooh, ooh, ooh. So I wanna hold you tight and tell
อืมตรงนี้คือตรงไหนนะ
you that I,
อุ้ยใส่ชุดด้วย
ooh, honey, I'll be with you
ชุด ประจำชาติ อุ้ยแต่ไม่ใช่ญี่ปุ่นกิโมโน
by your side, forever be mine. You are the brightest star in the sky.
มันคือวิธีอะไรอ่ะ
Whatever you do, I do. I'm always here for you. With you. There will be no more blues, 'cause you fulfilled my life. Ti amo, 愛してる
อุ้ยแบบว่าอยากมีคน
Mahal kita, Cinta kamu, Tôi
แบบ เวลาแบบ
ban,
จับตอนขึ้นรถไอ้รถไฟฟ้า
Ti amo, 我爱你 사랑해 요
อิจฉาเขาเหรอ
แบบอย่างเงี้ย
I love you.
แบบมีคนประคองอย่างเงี้ยทำให้วิ่งเร็ว
I love you too.
ขอให้มามีอันนี้อ๋อเขียนให้แฟนคลับน่ารักมาก
ข้างหลังคืออะไรอ่ะ
ขอบคุณนะคะ I'm here for you.
อะไรนะ เมย์พูดว่าอะไรนะ
ไม่ ออก
Honey, I'll be with you by your side, forever be mine. You are the brightest star in the sky. Whatever you do, I do. I'm always
หนูลองเขียน ให้แฟนคลับ
with you.
พี่เฟรนขึ้นมาอีกพี่เฟรนพอ
มามีฮันนี่คือ
อ่ะ
อ๋อนี่เบื้องหลัง
ภูมิใจมาก
เอา
There will be no
ครั้งล่าสุดที่หนูปั่นจักรยานอะหนูหกล้มแล้วเจ็บมาก
ผมลุ้นอย่างเดียวเลยว่าอย่าล้มนะ อย่าล้มนะอย่างเงี้ย
น้องเบกเหรอ
ว้า
ทำไมเราไม่ไปเล่นสวนสนุกดีกว่า
Ti amo.
Idol Factory นะคะ ก็จบกันไปแล้วกับ MV No More Blue ของพี่ฟรีนกับน้องเบคค่ะ
บลู ซึ่ง
พี่มีความคิดเห็นยังไงบ้าง
เขามีการไปถ่ายน่าจะเป็นการไอ้ meeting หรือเปล่า meeting แบบคอนเสิร์ตที่ต่างประเทศก็คือประเทศอะไรนะญี่ปุ่น ใช่ไหมเขาก็เลยแบบว่า ถ่ายที่นั่นเลยทั้งหมดเลยหรือเปล่าเมื่อกี้
ไม่
ทั้งหมดไหม
ไม่ค่อยรู้เรื่องพวกนี้เท่าไหร่ <laughs> ก็ติดตามแบบว่าเป็นเบื้องหลังเล็กๆน้อยๆแต่ว่า ก็ติดตามบ้างเนาะแต่ว่าก็ไม่รู้เท่ากับคนที่อยู่ในด้อมเท่าไหร่
เอาเป็นว่านะคะเรามาวิเคราะห์ MV ก่อนอื่นเลยนะคะคืออันนี้ชอบแสงสีเสียงเหมือนเดิมในการถ่ายทำถึงแม้ว่าจะเป็นการถ่ายแบบเป็นเรียลๆแต่ว่ามันดูเรียลแล้วก็ดูแบบ
ใช่แสงสวยมาก
มันดูน่ารักอะ ซึ่งน้องก็สวยอยู่แล้ว
ใช่ สวยมากๆ คือ ก็ติดตามเรื่อยๆแหละ แต่ว่ายังไม่มีโอกาสได้มา react ครั้งแรกที่กลับมา react ใช่ไหม แล้วเห็นแบบ เออยังมีความสดใสอยู่เหมือนเดิมทั้งสองคน
เขาดูแลกันดีเหมือนเดิมเลยนะคะ
น่ารักมาก
แล้วก็ อะไรนะเขาไม่ได้ใช้ทีมงานเยอะซึ่งมันเป็นอะไรที่แบบ control ยากเนาะแต่ว่ามันดูแบบไหลลื่นดีเมื่อกี้
ๆใช่ ก็ความมืออาชีพระดับหนึ่งแหละ
นะคะ
โทนสีถือว่าสวยมากๆแสงสีเสียงก็โอเคมากๆ
ใช่ค่ะ นี่ชอบ
มีความเป็นติดโทนกล้องฟิล์มเพราะว่าเป็น feel ญี่ปุ่นนะเนาะก็จะแบบมีความเป็นกล้องฟิล์มนิดนึง
มันเหมือน feel ไปเที่ยวไปฮันนีมูนไปพักผ่อน
ใช่ ถ้าเทียบกันกับ ซีรีส์นะหนูคิดว่า เป็น feel แบบ คุณสามพาม่อนไปฮันนีมูนที่ญี่ปุ่นไหม แบบ เหมือนพาตัวละครม่อนสามกลับมาอีกครั้งให้เราแบบเฮ้ยเราคิดถึงอะหวนกลับมาให้เราคิดถึง
เออ เฮ้ย มี EP ไหนนะที่เขาบอกว่าอันจะพา ม่อนไปญี่ปุ่นใช่ไหม เหมือนคุณสาวบอก
หรอ
แม่ว่าไปญี่ปุ่นกันแม่อะไรเงี้ยเหมือน EP เท่าไหร่อะ11
หรอ จำไม่ค่อยได้แล้วสินานแล้ว
10 11 แม่นี้จำได้ทีนี้จำได้ว่า
นานแล้วนะ
เขาแบบว่าประมาณว่าเขาคบกันลับๆเขาบอกว่าเขาจะไปเที่ยวอย่างเงี้ยแต่ว่าม่อนก็บอก
อ๋อ ใครจำได้ก็คอมเมนต์ด้วยนะคะว่าจริงหรือเปล่าหรือประเทศไหน
เออ
พี่คิดว่าไง
ก็โอเคค่ะแล้วก็ มันดูเรียวดูหวานเหมือนเดิมนะคะ
ใช่
สองไอสองพี่น้องคนนี้
ยังน่ารักเหมือนเดิมเลยค่ะ เดี๋ยวลองมาอ่านคอมเมนต์ดูนะคะว่าใต้คลิปเนี่ยมีใครแบบว่ามีความคิดเห็นยังไงบ้างนะคะเพราะว่าเมื่อกี้จากการวิเคราะห์เราก็ระดับหนึ่งเนาะ
อืม
บางทีแบบคนในเมนอาจจะรู้ลึกกว่านี้ว่าอะไรยังไงนะคะเผื่อมีกิมมิคเล็กๆเนาะ
รายละเอียด อืมสามารถพูดคุยกันได้ในคอมเมนต์นะคะแล้วก็แนะนำพวกเราได้เสมอค่ะ
อ่า ค่ะ คอมเมนต์แรกนะคะ ใต้คลิป MV นี้เลยนะคะ ก็ มีคนบอกว่าสำหรับเรานะคะ MV นี้เหมือนเป็นการส่งม่อนสามกับนิยายจริงๆแล้ว เพราะเพลงนี้ได้กลายเป็นเพลงของฟรีนเบคและแฟนๆที่ผูกพันกันมา
อืม
เติบโตมาพร้อมกันไม่ว่าจะอีกกี่ผลงานต่อจากนี้นะคะ เพลงนี้จะเป็นหนึ่งในนิยายความสัมพันธ์ระหว่างศิลปินกับแฟนคลับที่อบอุ่นใจเฮ้ยจริงนะ เพราะว่าพี่ฟรีนกับน้องเบคใช่ไหมเขียนอวยพรให้กับแฟนคลับมามิฮันนี้แล้วก็หลายๆคนที่เป็นแฟนคลับของพี่ฟรีนกับน้องเบคนั่นเอง
อืม
น่ารักมาก
น้องน่ารักเสมอค่ะสำหรับแฟนคลับ
ใช่ค่ะ
อันนี้ก็ถือว่าเป็นเพลงตอนจบของ EP 12 ด้วยของซีรีส์ที่ยังไม่มี MV ใช่ไหม ซึ่งเราเรียกร้องที่จะมี MV
ใช่ค่ะ
แต่ว่ามัน เขายังไม่แบบ มีเวลาถ่ายเนาะ น้องๆก็น่าจะงานเยอะนะคะ อันนี้ก็
โอ้โห inter fan ยังแบบว่า
Happy Ending
แน่นอยู่เลยนะคะ คือแน่นหนามากๆใช่ค่ะ
ขนาดอันนี้ยังแบบคิดถึงตัวละครม่อนกับสามเลย มันรู้สึกแบบว่า
MV นี้เหมือนเป็นการหวนให้คิดถึงอีกครั้งนะคะ
ใช่ค่ะ บางคนนะคะก็บอกว่ายังกลับไปดูซ้ำๆนะคะ เรื่องราวความรักที่แบบว่า
ใช่ค่ะ
มันน่ารักนะคะ แล้วก็ อาจจะเป็นแบบแรงบันดาลใจให้กับหลายๆคนที่มีความรักคล้ายๆกับ ม่อนสามนั่นเองนะคะ ก็จบ Happy Ending <laughs> สำหรับ MV นี้นะคะ
เห็นไหม
น่ารัก
น่ารักมากๆค่ะ
ก็ คลิปนี้นะคะ พวกเราก็สรุปการ React เพียงเท่านี้นะคะเจอกันคลิป
ค่ะ อีก
หน้านะคะ
คลิปต่อๆไปค่ะ ก็จะพยายามทำคลิปเรื่อยๆนะคะ ก็สำหรับใครที่ติดตามกันอยู่ตอนนี้นะคะ ก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่ support เราทั้งสองคนนะคะ เพราะว่าเราสองคนเนี่ยยังมือใหม่กันมากๆเลยนะคะ แล้วก็ สำหรับใครที่เข้ามาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรก แล้วก็ยังไม่รู้จักยังไม่รู้สองคนนี้คือใครอะไรยังไง เพราะว่าไม่เคยเห็นอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ฝากติดตามนะคะ กดไลค์ กด Subscribe ให้กับช่องของพวกเราด้วยนะคะ Cotton and Sunshine ค่ะ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ
เจอกันคลิปหน้าค่ะ
ค่ะ เราลุ้นกันนะคะว่าคลิปหน้าเนี่ยเราจะ react อะไรคู่ไหนเป็นใครอะไรยังไงนะคะก็จะมาหลากหลายเรื่อย
แล้วก็สามารถ ที่จะแนะนำเราได้นะคะ
ๆ ใช่ค่ะ
ว่าให้เรา react อะไรของคู่ไหนนะคะ
ใช่ค่ะ เพราะว่ามีหลายคู่มากๆ ตอนนี้นะคะ มีจุดกำเนิดมากมายนะคะ
ตอนนี้อะไรนะ
ก็
GL กำลังแบบ
ใช่ เจียวกำลังพุ่งเลย
ใช่ค่ะ
ก็ support ค่ะ <laughs> support เสมอนะคะ
แล้วก็อ่านทุกคอมเมนต์ด้วยนะคะ
ค่ะ งั้นพวกเราสองคนนะคะ ขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบายนะคะทุกคน